ครับสวัสดีครับก็วันนี้เราจะมาติดตั้ง IIS Online นะครับ โดยที่อ่าอันนี้มันเป็นของโรงพยาบาลโรงพยาบาลหนึ่งนะครับ มาของเดิมเนี่ย <coughs> เขาใช้งานได้ปกติแต่ว่าอ่ามันมีการติดติดดับๆนะครับ เนื่องจากว่าตัว IIS Online ของเขาเนี่ยติดตั้งบนเซิร์ฟเวอร์ที่มีอ่ามีการรัน API หลายตัวนะครับ ประมาณ แปด ตัวนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะมีอ่าตัวที่มีอะไร port อะไรสักอย่างหนึ่งมีการทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งที่รันแล้วมันตีกันนะครับ ดังนั้นเขาก็เลยสร้างเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาใหม่นะฮะ create วี เอ็ม ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ให้เราทำงานนะครับ โอเคครับ ผมจะ อันนี้รู้สึกว่าจะติดตั้ง Database ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะดูก่อน IISDB นะฮะ แล้วก็ฐานข้อมูล IIS นะครับ โอเค มีข้อมูลอยู่แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาปลั๊กกับฐานนี้เลยนะครับ การติดตั้งฐานข้อมูลเนี่ย จริงๆมันจะมีอีกหนึ่ง chapter นะครับ ซึ่งมีคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นคลิปแนะนำไว้ให้นะครับ หรือว่าเป็นใต้คลิปเป็นใต้คลิปนี้นะครับ อ่านั่นจะเป็นการ part ของการติดตั้ง Database นะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นการติดตั้ง API นะฮะ โอเค ก็ เราก็จะเริ่มนะครับกันที่ตัวลิงก์นี้ครับ ae dot moph dot go dot th นะครับ โอเค เข้าไปแล้วนะครับ สาม อันนี้นะครับ ถ้าเราติดตั้ง API เนี่ยเลือกอันกลางนะครับ เพราะอันซ้ายเนี่ยมันจะเป็นหน้ากากที่เอาไว้คีย์นะครับ พอเข้ามาก็ไปที่เมนูการติดตั้ง API นะฮะ จริงๆแล้วนะครับ ถ้าจะติดตั้งแต่แรกเลยเนี่ย ก็เริ่มนับตั้งแต่ถ้าเกิดเป็นเครื่องเปล่าเลยเนี่ย ขั้นตอน หนึ่ง สอง สามเนี่ยทำตามไปเลยนะครับ ติดขั้นตอนไหนก็แก้ไขเอานะฮะ ก็จะสามารถทำงานได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวจะไล่ทำมาดูตั้งแต่แรกเลยเหมือนกันนะครับ โอเค ผมจะขอยิงยาวนะ มีบางช่วงอาจจะหยุดไปเพราะอาจจะลุกไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะพอสคลิปเอาไว้นะครับ โอเค อืม ไม่ทราบว่ามันใหญ่กว่านี้ได้เปล่า ทำไงดีให้มันใหญ่กว่านี้ หน้าต่างมันใหญ่กว่านี้ ทำไงดี อ๋ออ๋ออ๋อทำไมผมซูมออกไม่ได้อะโอเค มันดันไปซูมในโปรแกรมนี้อ่ะอันดับแรกนะครับก็ติดตั้งตัว Node เจ เอส นะครับผมส่วนตัวผมเลือกตัวเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ จากนั้นก็ติดตั้งตัว Node.js นะครับ ผมจะทำตามขั้นตอนในเว็บไซต์เลยนะครับ ถ้าติดขัดปัญหาอะไรเนี่ยก็จะ ก็จะแก้ ไปเลยนะครับ นี่ก็ติดตั้ง Node เรียบร้อยแล้ว ติดตั้ง Node แล้วหรือยังนะครับ จริงๆเข้าไปที่ ซี เอ็ม อ่า command line นะครับ แล้วพิมพ์ว่า node นะครับ node ขีด v อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว รีโมทผม คีย์บอร์ดผมมัน อ่ะรีโมทขีด v ก็จะได้เวอร์ชันที่เราติดตั้งไปนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการติดตั้ง อ่าโดยดาวน์โหลด source code อ่ะนะครับเดี๋ยวกันนะฮะ เราให้เราติดตั้ง แพ็กเกจที่จำเป็นต้องใช้งานนะครับ ในที่นี้ก็จะมีตัว เอ็น พี เอ็ม นะครับ พี เอ็ม ทู nodemon TypeScript นะครับ ที เอส Node นะครับ แล้วก็ copy แล้วก็มากดคลิกขวาที่หน้า command line ได้เลยนะฮะ enter ครับแพ็กเกจต่างๆเหล่านี้มันก็จะถูกติดตั้งเข้าไปนะฮะ รอสักครู่หนึ่งครับ อ่าอันนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ มันจะมี warning เนี่ย ถ้าถ้ามันถ้ามันมี warning เนี่ยมันแจ้งเตือนนะครับ มันมันยังไม่ถึงขั้น error นะนะครับ ก็เราก็ปล่อยพอที่จะปล่อยผ่านมันได้นะครับ ครับผมถัดไปนะครับก็เขาจะให้ดาวน์โหลด source code นะครับ ติดตั้งโปรแกรมดาวน์โหลด อ๋อ อันนี้นะครับเขาจะให้ติดตั้ง GitHub นะครับ ติดตั้งติดตั้ง Git นะครับ ติดตั้ง Git ในเครื่องนะครับ Git เนี่ยจะเป็นตัวที่ ทำให้เราสามารถใช้ command ในการ cloning นะครับ ในการ cloning ตัว source code ลงมาได้นะครับ รวมถึงการอัปเดต source code ด้วยนะครับ อันนี้ก็ดาวน์โหลด for Windows นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ standalone อันนี้น่าจะ หกสิบสี่ บิตเนาะ โอเค ทำทำให้เราไม่ต้องคลิกขวา copy แล้วก็ไปวางทับแบบนี้ครับ มันสามารถที่จะใช้ command ในการอัปเดต source code ได้เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันทำงานว่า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 มันใช้งานยังไงนะฮะ โอเค คลิปนี้ขอไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> Git กับ Node เจ เอส เนี่ยค่อนข้างง่ายๆนะครับเน็กไปเลยนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ฟีเจอร์ลึกๆของมันอยู่แล้วนะครับ เอาเรื่องเช็คเวอร์ชันนะครับ ถ้าท่านใดที่เคยติดตั้งแล้วเนี่ย ในทั้ง Node.js แล้วก็ Git เนี่ย ไปหาใน Control Panel แล้วก็ Program and Feature ได้เลยนะฮะ แต่ว่ามันต้องมีวิธีง่ายกว่านั้นนะครับ มันก็เช็ค command ได้เหมือนกัน อย่างที่ผมทำไปนะครับ นั่นก็คือ node ขีด v นะครับ ซึ่งมันก็จะบอกเวอร์ชันมานะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่เคยติดตั้งเนี่ย มันจะขึ้น error bar เลยครับว่าเหมือนไม่เคยติดตั้งเลยอะไรอย่างนี้นะฮะ Git นี่ก็เช่นเดียวกัน แต่ Git นี่น่าจะลบลบ v หรือเปล่านะเดี๋ยวผมลองดู เป็นเป็นจริงๆไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่ที่เราจะลืมนะฮะ ไม่ใช่ git git ขีด v หรือเปล่า หรือว่า git version อ่ะมันบอก git ไม่ได้ติดตั้งเลยนะ น่าจะต้องเดี๋ยวผมขอปิดหน้าต่างก่อน แล้วก็เข้าใหม่ครับ cmd จริงๆถ้าใจดีคลิกขวาแล้วก็ run as admin นะครับ เพราะว่าบางฟีเจอร์มันต้องใช้สิทธิ์ admin ในการติดตั้งลงนะฮะ git อ่าถ้านี้ขึ้นมาแล้ว ถ้านี้แสดงว่าใช้ได้แล้วครับ มันจะบอกว่า เฮ้ย คุณพิมพ์ git คำว่า git แล้วจะทำยังไงต่อ แล้วจะอะไร git ขีด v ดูดิ มาขึ้นมาไหมโอเค ขึ้นนะครับ git เวอร์ชันสองนะฮะ อันนี้ก็ได้ความรู้ใหม่เหมือนกันว่า อ่า เราต้องปิด command line นะ ปิด command prompt นะครับ แล้วก็ค่อยเปิดขึ้นมาใหม่ มันจะได้ มันจะได้แพ็กเกจที่ล่าสุดนะครับ ครับ ต่อครับ ก็ อันนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดสมัครออนไลน์ โอเค เราสร้างฐานข้อมูลนะครับ ตัวนี้เราสร้างฐานข้อมูลแล้วนะครับ เราสร้างฐานข้อมูลเขาสร้างฐานข้อมูลไว้แล้ว ก็เดี๋ยวเราจะข้ามข้อสามนะฮะ ซึ่งข้อสามเนี่ยอยู่ในคลิปแนะนำของเรานะครับ ใต้คลิปเลย อ่ามาข้อสี่ครับ ติดตั้ง API นะครับ เราสร้างโฟลเดอร์ที่ติดตั้งนะครับ อันนี้มันจะเป็น command ใน command line ของเรานะครับ ซึ่งถ้าเราอยู่ใน Windows เนี่ย เราก็เข้าไปตรงๆได้เลยครับ อย่างผมเนี่ยจะเข้าไปใน C นะฮะ แล้วก็ผมจะสร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า API นะครับ พอเข้ามาแล้วนะฮะ ก็ให้โคลนนะครับ ด้วยคำสั่งนี้นะครับ clone source code มาซึ่งจริงๆแล้วจะหน้านี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ cmd ด้านบน มันจะขึ้นหน้าต่างนี้มา โดยที่เราไม่ต้องไปอ่า C อ่า cd เพื่อเข้าโฟลเดอร์เลยนะครับ เราพิมพ์ cmd ด้านบนได้เลยนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยไอ้โค้ดตัวนี้ git clone มันจะบอกให้เราโคลนโปรเจกต์จากลิงก์เนี้ยมาที่โฟลเดอร์นี้นะครับ แล้วก็ที่ก๊อปมาแล้วคลิกขวาแล้วก็ enter ไปเลยนะครับ ใช้เวลาสักครู่เดียวเนี่ยฮะ มันก็จะทำการโคลนนิ่งโปรเจกต์ที่อยู่ใน GitHub มาแล้วนะครับ ก็จะได้ไฟล์ตามนี้นะฮะ โอเค ต่อไปนะครับ ต้องดูติดๆเลยหลังจากที่เราโคลนมาแล้ว ให้เรา cd h อ่า his underscore connect เรา cd เนี่ยหมายถึงว่าให้เราเข้าโฟลเดอร์นั้นไปอีกนะครับ ซึ่งเราจะเข้าถ้าพิมพ์ cmd บน address bar นั้นก็ได้ หรือว่าเราจะพิมพ์ตรงๆนะครับ cd his underscore underscore connect อ่าเราเข้าโฟลเดอร์นี้ได้แล้วนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าทำอะไรต่อ ให้ใช้คำสั่งติดตั้ง npm install นะครับ เราต้องติดตั้งแพ็กเกจนี้เข้าไปในโฟลเดอร์นี้ด้วย โอ้ ผิดผิดผิดครับ อันนี้จอเล็กนิดนึงนะ เพราะว่าผมอ่ะรีโมทไปทำที่เครื่องโรงพยาบาลนะฮะ Copy วางนะครับ ขั้นตอนนี้จะพลาดกันเยอะนะครับ กับขั้นตอนแรกอ่ะที่มันติดตั้งแพ็กเกจตัวเนี้ย จะพลาดกันเยอะว่าว่าติดตั้ง Node แล้วติดตั้ง Git แล้วก็ข้ามเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้แพ็กเกจ พี เอ็ม ทู Nodemon พวกนี้จำเป็นนะครับ โอเค เรามาอยู่ที่ตรงนี้แล้วโคลนแล้วอ่ะกำลังติดตั้ง npm install นะครับมันก็จะติดตั้งไปนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการแก้สร้างและแก้ไข config file นะฮะ อ่าพอครับพอติดตั้ง npm install แล้วนะครับ ก็ต่อไปเป็นการสร้างและแก้ไข config file นะครับ ถ้าท่านเป็นเครื่อง Windows นะครับ ที่มีหน้า จี ยู ไอ มีหน้า ยู ไอ แบบนี้นะฮะ ก็ง่ายๆเลยครับ ให้ท่านไปเปิดนามสกุลไฟล์ก่อนนะครับ จริงๆไม่ต้องเปิดก็ได้ แก้ไขใน Notepad ก็ได้ แต่ว่าสำหรับผมอ่ะ ถ้าให้มันเคลียร์ๆเลยนะนะฮะ ผมจะไปที่ตัว view นะครับ แล้วก็ตัว option folder ไปที่ view นะฮะ แล้วก็ไปที่ตัวนี้ครับ อ่า อันนี้ครับ มันจะเขียนว่าซ่อน อ่า ซ่อนตัวนามสกุลไฟล์ไว้ แล้วกดติ๊กถูกออกครับ ให้มันแสดงนามสกุลไฟล์นะครับ จะสังเกตว่าไฟล์ config เนี่ย มันเป็น default และ type เนี่ยมันเป็น default file นะครับ ให้เราถ้าการพลาดเรา copy มานะฮะ ให้เรา copy นะครับ ปึ้งวาง แล้วจากนั้นนะครับ ลบ default ด้านหลังออกนะครับ ให้เหลือแต่ config อย่างเดียว จะสังเกตด้านหลังนะครับ ตรงไฟล์นะครับ ด้านหลังนี่ฮะ กด enter ปุ๊บ ถ้ามันเปลี่ยนจริงๆ ด้านหลัง type มันจะกลายเป็นไฟล์นะครับ มันจะไม่เป็น default ไฟล์นะ นะครับ ตรงนี้มันก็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 มีคนพลาดด้วยนะครับ ซึ่งถ้าตรงนี้มันไม่เปลี่ยนเป็นไฟล์เนี่ย ตัว API มันจะมาอ่านไฟล์ config เราไม่ได้นะครับ แล้วก็เวลาเรา start API เนี่ย หน้า command line มันจะกระพริบรัวๆเลยนะครับ ถ้ากระพริบรัวๆเนี่ย มันหมายความว่ามันหาอ่า config file ไม่เจอนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นหลังจากที่เราได้ config file ที่ type ไปแล้วนะครับ ก็ไปที่ con อ่า open with นะครับ แล้วจะเปิดใน Notepad ธรรมดาก็ได้นะฮะ สิ่งที่ต้อง config นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเอา config เก่ามาแปะนะครับ แต่ว่า ผมจะอธิบายก่อนนะครับว่าอันบรรทัดไหนแก้ไขอะไร ที่ต้องแก้นะครับ รหัสโรงพยาบาล ความยาว เอช เอ็น ของโรงพยาบาลนะครับ ก้อน API นี้ปล่อยไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเปลี่ยนพอร์ตก็ได้ เผื่อพอร์ต สามศูนย์ศูนย์สี่เนี่ย มันมีการใช้งานอยู่แล้วเราก็หนีไปนะครับ แล้วก็ ดี บี นะครับ ดี บี แรกเนี่ยจะเป็นฐานข้อมูล เอช ไอ เอส ฐานข้อมูลหลักของโรงพยาบาลเรานะครับ ซึ่งมันก็จะมี vendor ที่รองรับตามนี้นะฮะ แล้วก็ ประเภทของ Client Database ประเภทของ Database เนี่ย ก็จะรองรับตามนี้ MySQL Postgres Microsoft เอส คิว แอล Server นะครับ or Oracle ดี บี นะฮะ แล้วก็ Vendor เอช ไอ เอส Vendor ในตามนี้นะครับ อันนี้ถ้าท่านใดที่อยู่ในทาง ไอ ที อยู่แล้วเนี่ย น่าจะคุ้นหูคุ้นตากับคำพวกนี้นะครับ เหมือน set bot Ragnarok เลยนะครับ รูปแบบเนี่ย ก็มันจะมีนะมี key นะครับ แล้ว value เราก็ใส่เข้าไปนะฮะ ตัวนี้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามกันมาต่อหลังไมค์ได้เลยนะครับเนี่ยใส่ ดี บี user password นะครับ charset เป็นอะไรนะครับ มีหลักๆมีเท่านี้นะฮะที่ที่ต้องโฟกัสนะครับ แล้วก็ ไอ เอส ดี บี เนี่ยจะเป็นฐานข้อมูล ไอ เอส เรานะครับ ที่เราติดตั้งไปในใน part แรกนะฮะ ว่าฐานข้อมูล ไอ เอส เนี่ยมันคือฐานข้อมูลอะไร นะครับ มันฐานข้อมูลมันอยู่ที่ไหน รหัสอะไร ชื่อฐานข้อมูลอะไรนะครับ แล้วตรงนี้ครับเราตั้งสามารถตั้งส่งอัตโนมัติได้นะครับ โดยที่ตรงนี้ตั้งค่าเป็นหนึ่ง แล้วตัวนี้ให้มันส่งทุกๆกี่นาทีนะครับ ยู อาร์ แอล ไม่ต้องไปเปลี่ยนมัน นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น user ที่เอาไว้ส่งข้อมูลอัตโนมัตินะครับ เราจะต้องไปทำการสมัครที่ตัวนี้นะครับ เราต้องไปสมัครที่ตรงนี้แล้วก็อนุมัตินะ จากนั้นก็ก็ เราก็เอา username password มากรอกไปนะครับผม เดี๋ยว refer ผมข้ามไปก่อนนะครับ เราโฟกัสกันที่ ไอ เอส Online เนาะ ครับ เดี๋ยวผมก็จะ อืมเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวผม pause ก่อนดีกว่า แล้วผมเอาข้อมูลเก่ามาเติมก่อนนะครับ เพราะว่าข้อมูลมันน่าจะอันตรายถ้าเกิดผม public คลิปคลิปนี้ออกไปนะฮะ pause ก่อน อืม อ่ะ มันอ่านต่อแล้วครับ ก็หลังจากที่ config file ได้แล้วนะครับ ก็ผมเซฟนะฮะ แล้วก็น่าจะทำตามขั้นตอนต่อไปเลยนะฮะ ก็ อ่า เราเซฟเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ข้อ หก ครับ run API โดยใช้โปรแกรม พี เอ็ม ทู นะฮะ Windows เนี่ย เราจะติดตั้งโดยใช้ตัวนี้นะครับ ก็ copy ไปนะฮะ test test โอเค เสียงเข้าเหมือนเดิมฮะ โอ้ยข้อมูลจะหลุดเอา ครับ มาที่ command line นะครับ H Connect นี่ ก็ติดตั้งแพ็กเกจตัวนี้ไปนะครับ พี เอ็ม ทู Startup นะครับทำให้หลังจากรีเซ็ตเครื่องแล้วมันรันขึ้นมาเนี่ยทำให้ พี เอ็ม ทู มัน start ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ พี เอ็ม ทู Startup Install ครับ Copy แล้วก็วางไปนะครับ Copy แล้ววาง อ่า successful add พี เอ็ม ทู Startup เข้าไปใน Registry เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้า Linux ก็ใช้คำสั่งนี้นะฮะ อ่า เราทำการเหมือนสตาร์ทเครื่องมันครับ ด้วยตัวนี้นะครับ มันบอกว่าใช้ พี เอ็ม ทู เนี่ย สตาร์ทไปที่ app slash app js นะครับ โดยที่ให้ชื่อมัน hs connect นะฮะ แล้วก็ copy มาแล้วก็วางแล้ว enter ไปเลยครับ อ่า โอเค ถ้าเป็นอย่างนี้ใช้ได้ครับ เอาเรานิดนึงนะฮะ ถ้าเป็นแบบนี้ใช้ได้ฮะ มันจะขึ้นตรงนี้มันขึ้น disable ก็จริงแต่ว่า status มันออนไลน์แล้วนะครับ ใช้ได้ในที่นี้หมายถึงว่า API ใช้ได้นะครับ ไม่มีการกระพริบ อย่างที่ผมบอกถ้ากระพริบเนี่ย ให้ไปดูที่ไฟล์ config เรานะครับว่า เออ มันเราเปลี่ยน เรา rename default มันออกไปแล้ว ให้มันเป็นไฟล์เฉยๆแล้วหรือยังนะฮะ โอเค นะครับ แล้วก็ทำรันแล้ว API มันทำงานไง มันทำงานบนเครื่องนี้นะครับ แต่ว่าการทำงานของมันเนี่ย มันจะไปดึง HIS กับไปดึงฐานข้อมูล IS ออกเป็น สอง ขานะครับ ดังนั้นเนี่ย การ test ของการ test ของมันเนี่ย จริงอยู่เรา <coughs> local host test ได้ครับ เรา local host host นะครับ แล้วก็ <coughs> ตัว IP เราเนี่ย ไอตัวพอร์ตเราคือ สามศูนย์ศูนย์สี่ ใช่ไหม สามศูนย์สี่ อันนี้ <coughs> คือ API ของเราทำงานแล้วก็จริง <coughs> โทษทีครับเดินเสกนะ API ของเราทำงานแล้วก็จริงครับ แต่ว่าตัว โอเคครับ API ของเราทำงานแล้วก็จริงนะ แต่ว่าตัวที่ API มันไปคุยด้วย คือฐานข้อมูลของโรงพยาบาลกับฐานข้อมูล IS เนี่ยมันทำงานหรือเปล่านะครับ เราอยากรู้นะครับ เราก็ใส่ slash ดูดิว่ามันเชื่อมกับ HIS ไหมนะครับ เราก็ HIS slash alive ครับ status code สองร้อย นะครับ อ่า โอเค connection to ก็คือมันทำงานได้นะครับ แล้วถ้าเราเราอยากรู้ว่าฐานข้อมูล IS ออนไลน์เราเนี่ย มัน มัน มันเข้าไปคุยฐานข้อมูล IS ได้หรือเปล่า เราก็เติมใส่ IS ออนไลน์ไปแทน HIS ครับ เราก็จะดู อ่า มัน connect ไปที่ ISDB นะครับ <coughs> connection to status สองร้อย เช่นเดียวกัน แสดงว่ามันคุยกับทั้งขา HIS ก็ได้ แล้วก็ขา อ่า IS ได้แล้วนะครับ ทีนี้ กลับมาครับเดี๋ยวผมดู ไอ พี เครื่องแป๊บหนึ่ง ดูยังไงเอ่ย ไอ พี config เนาะ ไอ พี เครื่องนี้ สิบจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหก นะฮะ สิบจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหก ดังนั้นนะฮะ ตัว API ของโรงพยาบาลเนี้ยจะต้องเป็น API ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปคีย์ข้อมูลนะครับ คีย์ข้อมูลอย่างที่ผมบอกว่า A อ่าเวลาเราเข้าลิงก์นี้ ae mob go dot th เนี่ย เราเข้าไปด้านซ้ายนะครับ กด go แล้วหน้านี้นะครับ ถ้าเราเป็น ไอ ที เนี่ย เราปักหมุดหน้านี้ไว้ที่เดสก์ท็อปเลยนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่า เราจะปักไว้ที่เดสก์ท็อปยังไงได้บ้าง อืม ของเอทเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลองปักไว้อย่างนี้ก่อน favorite bar เราลากไปเดสก์ท็อปได้ไหม โอ้ ลากได้ ลากได้ครับ ลากได้ครับ ลากได้ โอเค นะครับ แล้วก็มาพัดการล็อกอินดูนะครับ กำหนดค่าเชื่อมต่อ เราวางไอตัว API ของเรา แล้วกดบันทึก เดี๋ยวผมไปเปิดใน Chrome ดีกว่ามี Chrome ไหมไม่มีอ่ะ โอเค ไม่มีไม่เป็นไรครับ มันจะบอกว่า API เนี่ยไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อได้นะครับ เป็นเพราะว่าเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย ตัว Chrome Engine มันมีการอัปเดต Security บางอย่าง ที่ทำให้ default ของมันเนี่ยเป็น enable ไว้ เราต้องไป disable มันนะครับ โดยที่โอเคเดี๋ยวผมไปดูเราจะต้องแก้ไขตามนี้นะครับ ถ้าเป็น Chrome เนี่ยเข้า Chrome แล้วก็อ่า colon slash slash flash นะครับ ส่วน Edge เนี่ยเข้าตามนี้นะครับผมจะ copy ไปวางนะครับ ดูว่าใช้ได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ ต้องพิมพ์ใหม่ ต้องพิมพ์เอง colon slash slash แล้วจากนั้นก็search ครับว่า block b l o c k block in อ่ะ insecure นะครับ private network request ปรับตรงนี้ครับให้เป็น disable แล้วก็ restart ตัวหน้าเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็เข้าไปตัวหน้า login นะแต่ผมปิดทุกอย่างเลยดีกว่า แล้วเข้าไปหน้า login ใหม่อ่าแต่สังเกตว่าเราสามารถเชื่อมต่อได้แล้วแล้ว API version ก็ปรากฏแล้วว่าเป็นเวอร์ชันสามจุดสองจุดสอง นะครับ แล้วเราก็ลองเข้าสู่ระบบเลยด้วย default password นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าโรงพยาบาลนี้เขาลบ default ไปยังนะ อ่าเขาอาจจะลบ default ไปแล้ว เดี๋ยวลองให้เขาเข้าข้อมูลดูนะครับ โอเค การติดตั้งก็ประมาณนี้นะฮะ อันนี้จริงๆต้องเข้าได้นะครับ ก็แต่ว่าลงมาเนี่ยใช้ฐานข้อมูลเดิมนะครับ ที่มีอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องลองเข้าดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าเนี่ยถ้าขึ้น API เงี้ยใช้งานได้แล้วแหละนะครับ แล้วก็วิธีการตรวจสอบอย่าลืมนะครับ เป็นเลขอันนี้ของเราแล้วก็ ชื่อโมดูลที่เราต้องการตรวจสอบนะครับ IS Online หรือ HIS นะครับ แล้วก็ตามด้วย Alive นะครับ โอเค พอดคลิปละ ครับขอบคุณมากครับ